ของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษานะครับก็ไปมอบหน้ากากและเจลแอลกอฮอล์พร้อมทั้งมอบนโยบายแนวทางการบริหารการจัดการศึกษาในสถานการณ์ของโควิด -19 ครับ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านก็เดินทางไปเปิดกิจกรรมการมอบนโยบายแนวทางการบริหารจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 รวมทั้งมอบหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับหน่วยงานทางการศึกษาครับ โดยมีนายวรพันธ์สุวรรณนุชนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีกล่าวต้อนรับที่วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี ซึ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะครับก็ยังมีความรุนแรงอยู่ในหลายพื้นที่กระทรวงศึกษาธิการเองครับก็มีการประกาศเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่ 1 ออกไปเป็นวันที่ 14 มิถุนายนเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนใหม่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเองก็วันนี้ครับถือโอกาสมามอบนโยบายการบริหารการจัดการศึกษานะครับ และช่วงเช้านะครับที่จังหวัดบึงกาฬเองอันนี้ครับเป็นบรรยากาศการเปิดเรียนที่โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์นะครับวันนี้เปิดเทอมเป็นวันแรกครับก็มีนายอุบลชัยดีครับผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยคณะครูมาควบคุมการปฏิบัตินะครับแล้วก็แนะนำนักเรียนผู้ปกครองทุกคนที่มาส่งบุตรหลานว่าในช่วงที่เข้าโรงเรียนเนี่ยจะต้องมีการผ่านจุดคัดกรองมีการตรวจวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ที่สำคัญนะครับสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนจะเข้าไปภายในโรงเรียนเพื่อที่จะรักษามาตรการการป้องกันโควิด -19 และหากนักเรียนที่ไม่ผ่านจุดคัดกรองก็จะมีจุดพักให้นะครับแล้วก็ติดต่อผู้ปกครองมารับกลับบ้านเลยหรือส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับตัวไปซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีนักเรียนที่ไม่ผ่านการคัดกรองมีอุณหภูมิปกติทุกคนส่วนการเรียนการสอนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับก็จะต้องสลับกันมาเรียนในแต่ละวันนั่นเองครับ